ถ้าเกิดล้อล้นนะครับ มันสามารถทำได้แต่นะครับท่านต้องตีโป่งออกมาเพื่อคลุม และโป่งพวกนั้นนะครับ ต้องยึดติดกับตัวตัวรถนะครับ อย่างแข็งแรงแน่นหนา แบบนั้นท่านถึงจะไม่มีความผิดในข้อหาล้อล้น
ถ้าสมมุติว่าคุณมีรถมาแล้วนะครับอ้าวเอาไปเปลี่ยนล้อนะครับจนมันล้นออกมาหรือว่าไปทำล้อแบะออกมานะครับเอาไปตรวจสภาพนะครับตรวจสภาพเสร็จปุ๊บไปที่ขนส่งเลยครับเอาไปจดทะเบียนนะครับให้เจ้าหน้าที่เขาระบุเลยปัจจุบันเนี่ยล้อล้นมาสี่นิ้วนะครับตรวจสภาพผ่านแล้วจดทะเบียนผ่านแล้วลงในเล่มเลยครับนะฮะเวลาตำรวจเรียกตรวจเนี่ยคุณก็เอาเล่มโชว์เลยเนี่ยไปตรวจสภาพมาแล้วจดทะเบียนผ่านแล้วนะครับมันก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะครับถ้าคุณอยากทำให้ถูกกฎหมายนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในช่องฟ้าสางยางยนต์พบกับผมครับน้าบอยครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ล้อล้นแล้วโดนจับนะครับแล้วมีวิธีการแก้ไขยังไง นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไป ไปดูรถของเรานะครับว่าที่ใส่ล้อล้นอ่ะล้นกันแค่ไหนนะครับ เอาละครับเมื่อล้อมันล้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังข้อกฎหมายก่อนครับว่า ข้อกฎหมายเขาว่ายังไงบ้างครับเกี่ยวกับล้อล้นครับ ข้อกฎหมายเกี่ยวกับการแต่งรถระบุว่าล้อล้นเท่าไหร่จึงจะไม่ผิดกฎหมายสำหรับคนที่ไปเปลี่ยนล้อมาแล้วล้อมันล้นออกมานอกตัวถังรถในส่วนนี้จะมีประเด็นทางกฎหมายที่อาจจะทำให้มีความผิดดังนี้ หนึ่ง รถที่จดทะเบียนได้ขอบยางด้านนอกสุดต้องยื่นไม่เกินกว่าตัวถังรถถ้ามันยื่นเกินตัวถังรถแสดงว่าคุณไปเปลี่ยนแปลงส่วนใดส่วนหนึ่งของรถซึ่งกฎหมายกำหนดว่าห้ามมิให้เปลี่ยนแปลงส่วนใดส่วนหนึ่งให้ผิดไปจากรายการที่จดทะเบียนไว้หากฝ่าฝืนจะมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทข้อหาดัดแปลงสภาพรถ ข้อ สอง เมื่อจดทะเบียนแล้วหากมีส่วนควบหรืออุปกรณ์ไม่ถูกต้องมิให้ใช้รถนั้นกรณีนี้เมื่อจดทะเบียนแล้วแต่คุณไปเปลี่ยนแปลงจนมียางล้นตัวถังซึ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมายจึงต้องห้ามใช้รถหากเอามาใช้ก็ผิดกฎหมายข้อ สาม การแต่งรถล้อล้นยังเป็นความผิดในข้อหานำรถที่มีสภาพอาจเกิดอันตรายแก่ผู้ใช้อื่นในทางเดินรถเพราะกรณีนี้ล้อล้นตัวถังรถออกมาอาจทำให้ผู้ขับขี่กะระยะผิด หรือล้อไปเกี่ยวหรือไปชนรถคนอื่นได้มีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท ข้อสี่กฎหมายเกี่ยวกับส่วนควบและอุปกรณ์เขาบอกว่าบังโคลนที่ล้อทุกล้อจะต้องมีความกว้างไม่น้อยกว่าขนาดยางของรถ ดังนั้นถ้าล้อมันยื่นออกมานอกบังโคลนจึงเป็นเรื่องที่เข้าข่ายความผิดกฎหมายมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท แต่ถ้ายังอยู่ในบังโคลนล้อไม่ล้นออกมาจึงยังไม่ผิดกฎหมาย อ่าตรงนี้นะครับแปลว่าถ้าเกิดว่าล้อเรามันล้นนะครับก็ให้เราทำการใส่ซุ้มล้อนะครับเพื่อที่ไม่ให้เนี่ยล้อเนี่ยมันเกินจากตัวถังรถนะครับเพราะว่า ซุ้มเนี่ยมันก็จะมาช่วย ช่วยให้ ให้พวกเศษหินเศษดินเศษทรายที่อาจจะเกิดจากไอ้ล้อที่มันดีดกระเด็นเนี่ยไปโดนคนอื่นหรือว่าการเฉี่ยวชนของ รถเล็กมอเตอร์ไซค์พวกเนี้ยพอเห็นซุ้มล้อเนี่ยเขาก็จะมองเห็นได้ชัดขึ้นถ้าเกิดว่าล้อมันยังอยู่ในซุ้มนะครับตรงนี้ก็จะอนุโลมให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากทนายดังๆนะครับหลายๆคนครับ
สอบถามได้ทุกเรื่องนะครับทาง เฟซบุ๊ก ทนายประวีณถ้าเกิดล้อล้นนะครับมันสามารถทำได้แต่นะครับท่านต้องตีโป่งออกมาเพื่อคลุมและโป่งพวกนั้นนะครับต้องยึดติดกับตัวตัวรถนะครับอย่างแข็งแรงแน่นหนาแบบนั้นท่านถึงจะไม่มีความผิดในข้อหาล้อล้น
ถ้าสมมุติว่าคุณมีรถมาแล้วนะครับอ้าวเอาไปเปลี่ยนล้อนะครับจนมันล้นออกมาหรือว่าไปทำล้อแบะออกมานะครับเอาไปตรวจสภาพนะครับตรวจสภาพเสร็จปุ๊บไปที่ขนส่งเลยครับเอาไปจดทะเบียนนะครับให้เจ้าหน้าที่เขาระบุเลย ปัจจุบันเนี่ยล้อล้นมาสี่นิ้วนะครับตรวจสภาพผ่านแล้วจดทะเบียนผ่านแล้วลงในเล่มเลยครับนะฮะเวลาตำรวจเรียกตรวจเนี่ยคุณก็เอาเล่มโชว์เลยเนี่ยไปตรวจสภาพมาแล้วจดทะเบียนผ่านแล้วนะครับมันก็ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะครับถ้าคุณอยากทำให้ถูกกฎหมายนะครับ
หรือลองเอารถไปตรวจสภาพและจดทะเบียนถ้าเขารับจดทะเบียนก็ไม่ผิดอ้างอิงข้อกฎหมายพระราชบัญญัติรถยนต์พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตราห้า
อ่ะ
มาตราสิบสอง
นี่แหละครับก็คือวิธีการแก้ล้อล้นนะครับ ล้อล้นก็ยังสามารถใช้ได้อยู่เพียงแต่ว่าเราต้องใส่ซุ้มล้อเพิ่มเติมนะครับ ซุ้มล้อเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้ ล้อเราเนี่ยเกินจากซุ้มล้อนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะ ไปหาข้อมูลดีๆมาให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือคุณลูกค้าทุกคน นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ